สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการทำโครงแสลนนะครับผม เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับผมเอาไว้วางกระถาง นี่ครับ ก็เหล็กนิ้วคูณ2นะครับผม ใช้4ต้นนะครับผม4อันนะครับ เหล็กแสลนนะครับผม ก็เชื่อมไอ้ตัวนี้ใช้เหล็กนิ้วเอานะครับ ตัวนี้ใช้เหล็กนิ้วนะครับผม เนี่ยจะทำวางตรงนั้นนะครับผม ก็ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับผมแค่วางสแลนเฉยๆนะครับเป็นที่วางกระถางตรงนี้นะครับผม ก็คล้ายๆร้านนะครับผมแต่เป็นสแลนเฉยๆ นะครับใช้3 คูณ 3พอความกว้าง นี่นะครับผม ก็ มีงานสีนะครับผมทากระถางหลายจุดเลย ตรงนี้นะครับ ก็กระถางเล็กๆใหญ่ๆมีหมดนะครับผม ชุดเล็กชุดใหญ่ นี่นะครับผม ก็จะเป็นร้านตรงนี้ก็จะทำเป็นร้าน DIY กระถางปูนนะครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผมแต่ไม่มีหลังคานะครับผมตั้งแค่เหล็กเล็กๆก็ทำสแลนเฉยๆ ให้มันได้รับแดดด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวรอดูการวางโครงนะครับ นี่นะครับผมก็ เป็นโครงสแลนนะครับผม ก็ปลูกต้นไม้วางกระถางบริเวณนี้นะครับผม นี่ครับทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ใช้ด้วยสีดำทา อันนี้ก็วางกระถางนะครับผม ทำนี้นะครับผมเป็น ก็ใช้เหล็กที่มีอยู่แล้วนะครับผมเหล็กเล็กๆ ช่างกำลังทาสีอยู่ ข้างบนก็จะมีการดึงลวด ดึงฉากลวด ก็3 คูณ 3นะครับผม ใช้เหล็กทั้งหมดก็4เส้นนะครับผม เหล็ก4เส้น เดี๋ยวรอดูหลังคาต่อนะครับผมรอดูการดึงสแลนนะครับ นี่นะครับผม วันนี้ก็ เริ่มเอากระถางมาวางดูนะครับผม กระถางลองวางดูแต่ยังไม่ได้จัดโต๊ะจัดอะไรวางนะครับผมพื้นก็ไม่ต้องเทนะครับผมเราใช้แค่หินโรยก็พอ นะครับผม ก็ เหลือแค่หลังคานะครับผมหลังคาเราใช้แค่สแลนปูแค่นั้นเองนะครับผม อนาคตข้างหน้าจะใช้แผ่นโพลีนปูนะครับเป็นแผ่นใสนะครับ ก็เป็น ร้านเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะก็กำลังทำอยู่นะครับผมก็ทีมงานนะครับผมนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ทีมงานนี่ฮะ ก็กระถางสวยๆนะครับผม ก็จากการที่เราทำ กระถางเป็นคอนเทนต์ลง YouTube นะครับผมก็กลับเป็น เหมือนจะเป็นรายได้หลักของเราแล้วตอนนี้การขายกระถางนะครับผม ก็เหมือนเป็นรายได้หลักเลยนะครับ ก็เลยต้อง ออเดอร์เยอะตอนนี้ก็อยากเปิดหน้าร้านด้วยนะครับผมแล้วก็ขายส่งด้วย นะครับผม นี่ครับผม มีหลากหลายสีนะครับเลย ชุดนี้เอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับผม ผสมผสานกันไป นะฮะ นี่ฮะ ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับผมกระถางนะครับผมชุด หลายชุดเลยนะครับผม ชุดนี้ก็ไม่แพงนะครับผม30 บาทเองนะครับผม ก็ทาสีให้ด้วยเลยนะครับผมเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดโรมันนะครับผม60 บาทนะครับผม ชุดนี้ก็ตัวเล็กนะครับผมสวยกระทัดรัดนะครับผมชุดนี้ก็60 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับผม นะครับ ก็ ทำพออยู่ได้นะครับผมเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมขายแพงเราก็ขายของลำบากนะครับ นี่ฮะผม ก็จะเตรียมเปิดร้านตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามผลงานเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะลงรีวิวให้ดู ตลอดนะครับผมจนร้านเสร็จนะครับผมเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆนะครับผม ก็กระถางตัวนี้นะก็ปลูกต้นไม้ต้นอะไรแม่ก็เอามาปลูกนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับผม ก็จุดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นป้ายนะครับผมเป็นป้าย DIY โมเดลนะครับผม ตรงนี้ก็จะทำป้ายนะครับทำพื้นที่ไว้แล้วนะครับผม ก็จะมีการทำป้ายด้วยนะครับผมเป็นร้านโมเดลเลย DIY นะครับ ก็ตรงถนนนะครับตรงนี้ ก็จะตั้งป้ายเป็น กระถางปูนนะครับผม เนี่ย ครับ วันนี้ก็พามาชมโครงสร้างกระถางนะครับผมงบไม่ถึง หลักพันนะครับผมงบหลักพันแค่นี้เองนะครับผมเหลือเซเลนนี่นะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาหินมาโรยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผม
วันหนึ่ง10 บาทมีติดกระเป๋า
เนี่ยครับผม เนี่ยก็ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ